ตอนนี้กำลังตำข้าวเบอร์อยู่เด้อทุกคน ตำยะนาง
ล้างแล้วล้างแล้ว โอ้ยกระด้างมาเลยพึกนี่แก
อ่าเก้าอยู่สี่แล้วโอเค
ล้างเลย แซ่บเปล่า
กราบสบายดีเด้อสบายดีเมื่อสุผู้สุคนสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมื้อนี้มาอยู่กับช่อง Nongmoon สาวผู้ไทยนะมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนเฮ็ดกินแกงหน่อไม้เนาะทุกคนอีแม่หามาแล้วแล้วเนาะบ่ได้ไปถ่ายซับตอนนั้นไปหานะเพราะว่าเฮาหากะมาฮอดเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นนางเหล้าเนาะอันนี้ก็ เอาอยู่สวนเฮานี่เองคือกันทุกคนเฮาสิใบปนเสื้อกันกับลูกไม้เนาะเพราะว่าลูกไม้ก็มันได้บ่หลายเพราะยามนี้นะมันก็ อึดแน่แล้วลูกไม้น่ะนะมันหมดหมดยามมาแล้วเนาะ กระปูก็ มีบ่กระปู อีแม่ยังไปหายะนาง คือสิมีอยู่กระปูเสื้อกะ มาบ้านทั้งที่ก็ต้องได้กินแกงหน่อไม้แซ่บๆ อันนี้นางเหล้ายอดเหล้าตัวแบบอันคือโซดาไปเอาหั้นเดะ เห็นเห็นโซดาเอาลงอยู่คลิปนะแบบนั้นแหละก่อใหญ่ๆแบบนั้นแหละ บรรยากาศก็ดีดีทุกคนลม ลมได้ สามสี่มื้อแหละ ลมแห้ง ย่าไหม คลิปตอน เช้าเมื่อวานนี้แล้วเท่า
เอาอีกนะ แดงกับโบอิ่มค่ะก็เลยได้มันอันนั้นมันมันแบบเขาหักกะปิ
เขาบ่ทันได้ปลาเหิงอือ
เออ
เขาปลาเหิงมันแห้วพู
แล้วก็ปลาหึงแล้วน้ำมันแห้งอันนั้นนั่นแหละ หวานเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เยอะข้าวแห้งแล้วผ้ากิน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 ก้น
ตัวนึงน่ะเปิดสีดำแล้วเอาไว้อยู่เฮือน
อืม
ถือกว่าเขาซื้อมานั้นอันสองมาสามสิบห้าพันตัวนี้
อืม
มื้อนั้นนะมะ อันสองมาสามสามสิบแต่น้อยมาน้อย
ขายนะเมื่อห้าพันเลยครับเนี่ยสู้เจ้าของ
ข้าวนั้นอ้าว
ข้าวปู
ผ่าได้ไหม
หมดแล้วลูกปิดเอาเองในการ
ผ่าแน่ผ่าแน่ ด่วน
อ้าวมืดแล้วมัน
กินนั่นน่ะเอ็ดดินกินอันนั้นเอ็ด
เอ็ดถ้วยหวานนี่นะ
เอ็ดจอกเอ็ดโทยอันนี้แต่อย่าเบิ่ง เอ็ดอะไรวะเอ็ดโทยนะ
เอ้ยเด้อสาวเบิ่งไงเด้อเป็นได้มันถือห้าฮอดส่วนมันหมู่บ้านนี่นะ เมไปเสียหญ้าส่วนมันแล้วกาถือไปน้ำโทยเพิ่นนั่นน่ะ เอาไปตาแดดได้มาแห้งก็กล่องแล้วนะแห้งแต่แล้วมันหมดนานแตะนะนั่นน่ะ นะ ตลาดจ้าแม่ไปตลาด ไม่ได้
ตอนนี้กำลังตำข้าวเบอร์อยู่เด้อทุกคน ตำยะนาง
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งนี่น้ำน้ำนั่งลง
เสือเข้า
นั่งลง บ่อาบน้ำนะหันล้างเอาแต่ซื้อได้บาทนี่ไง โอ้ยอาบก็หมดแล้วนะอาบกลางเว้นนะ หน้าล่ามนี่แน่เฮ้ยทางไปว่ากูชุกนี่
แห้งได้ไหม
ฮะ
เอามาน้ำเอา
เดี๋ยวเขาเบิกหลายพี่บอก
น้ำมาจอกซะเนี่ยจักหน่อย
โอ้ยมาจอกไปจอกไอ้เพิ่ง
แห้งแท้
นี่แหละ อืมมากระทะมันนั่นนะ
เออ
ไปห้ามจกเอา น้ำแห้งนะอ้าวเอากระเบิกไปใส่
เอาน้ำเหล้าใส่ก่อน
นางเล่าพึกลงรถ
มาโบกก็มีเสย โอ้
เออมาโบกมันนั่นนะเท่าเลยปีแล้วได้มันเป็นคุปีมาโบกเฮออยู่ก่อไม่ไรเข่งโหเถงหน้าเตอ
อยู่ใช่ไหม เออ
แม่นอ่ะมื้อนั้นใจเจ๊ได้หลายนะกินหักกระมึก
กินกับแกงหน่อไม้บ่เฮาปะเลย
เยอะมันบ่
ฝั่งเบิ่งสีหยะๆนี่จังหน่อย
นั่นบ่มี
บ่คือปานใด ใส่ปลาแดะเลยบ่แม่
โทรแล้วบอกฮะนา ล่นเขาเบอร์โทรแล้วก็เอามาโบกล่องเขาเบอร์แตะแล้วก็
อืม
จะสั่งปะนี้
อ้า โถ่แตะ นัวคัก ปลาแดะก็มีครบสุด
แต่ก้าวนะเว้นกำนึงตั้งห้าแล้วดอกประเดอันปลาน้อยตัวน่ะถึงนะสีแดงๆนะมาตะเฮิน
อื้อหือ น้ำปลาแดะเบิ่งแหน่
โก๊กหัอันนั้นโจ๊กไห่ไหมตัวนั้นนะมันเป็นประแดก้นไห่แล้วนะน่ะ
ดำ
แต่ปีแล้วนี่เฮ้ยนี่ตัวน่ะถึงนี่จะไหมนี่แหละ
อีแม่ใส่แล้วน้ำตาล
อืมแล้วนายจะได้อันกลับไปเสื้อประแดอันเขาไม่เดียวเอาเฮ้อเมื่อนั้น ก็จังเอาพึกลงหันนั่นน่ะ เอาเอาไปได้เฮ้ยได้ละบ่มีบอลซื้อ
โคตรโคตรนัว
อย่าซื้อหลายเลยแล้วยามาเข้มได้ซีมไปก้อนมันโน่อยู่แล้ว
อืมก็ เสื้อวงนี้ก็พอ
มันเข้ม
แกงมะขามด้วยนะ
อืมตุยมาค่ะแกงมันอยู่คุยๆได้เฮกระด้างได้นะ
มะขาม แกงมาเสื้อมาโบบธรรมดาเด้อทุกคนบ่มีกระปูนมานี่แต่ก็แซ่บสุดละยามนี้หน่อไม้หายากได้กินส่ำนี้ก็ถือว่าสุดแล้ว
อืม รีแม่อ้อแม่เนี่ยตันทางอีนาที่อยู่ให้เธอลูกเมื่อแมลงกินเท่ากระปุ้นกินยาแล้วกินง่ายคำสั่นนี้เลยกินแล้วข้าวธรรมดา
แม่ยังละมือ
ย่าและใส่ตะกร้าย่านว่าอัน
มื้อนั่นแหละ
ย่าว่าบริเอตอันข้าวปุ้นใส่แม่ว่าจะลงไปซ่อนป่าซ่อนป่าได้ละมือมือกินแรงนะนะ
เฮ็ดข้าวปุ้นมาแหละ
เอ๊ะข้าวปุ้นได้สิย่าและขี้งออยู่หุ่น
กินข้าวปุ้นจักสองสามถ้วยแล้วก็นอน
อืมบ่ต้องกินข้าวข้าวนี่แม่ไปเบิ่งเยอะมันเยอะไปเอามาเก็บมาเพลงผมนะหาเบิ่งมาเพลงผมนะ
เยอะตำเมี่ยงพอแม่เอ้ยหาแนวมาตำเมี่ยง
แต่แม่งน่ะเอาเบิกพักเคยไม่แง่ไปแล้วมันนี่เบิกพักมันนะ
กูสิเคยอีแม่
ไอ้ที่เคยจะมีไหมจะไปเอาอีก
แล้วก็ไปเอาอันมาโทแฮนอยู่หน้าพี่เขย
ว้าว
กินมาแรกนี่นะแต่แม่งน่ะ
ไว้ไว้กินมื้ออื่นมื้อหื้อแหล้ว
กินมื้ออื่นเหรอ
แต่ก็มื้ออื่นก็ได้
กินเหมือนบ่อโตไหมเอาไปให้นั่นน่ะ
บ่หมดมันบ่มีโทแฮ
อืม
แซ่บแล้วใดขมบ่
เดี๋ยวมันไหวเขาเบิกแล้วเขาโป้ลูกแซ่บละ
โย่แซ่บแล้วเนาะอืม
<laughs> เก่งนะยกคุยบ่แซ่บแล้วก็โป้ลูก
ปรุงละเดยโผไปเสื้อนะ
หอมเด้
ไม่ตำหุ่งกันแต่หึงแล้วเนาะบ่ได้กินตำหุ่งแต่ตาเกี่ยวเข้า
เจ้าขึ้นว่าเยอะเอามามันนี้ยำให้อื่นละ
โอะอะนี่
ล้างนะเพอ
เมา
เมาก็แย่มันนะมันเมาแต่ซื้อปลาค่ะอันนั้นนี่หากะกินนี้มันหมุดมาแน่นานได้ล้างก็บอกอันนี้เจ็บปะเด้อันนี้เจ็บมะเจ็บมะเขือขน
ตะวัน
ยันเราเยอะ
ยังบ่หมดเด้
โอ้ยกระด้างมาเลยพึกนี่แกเห็นมานะกูเอ้ย
แกงหน่อไม้ร้อนๆ
อ้าวแม่จะปิ้งอันนี้นี่นะปิ้งสีนี่ไปเสร็จละ
เออมาแต่งได้ยังบ่แม่กี่กับนี่
ไม่ได้กินมาแล้ว
อ้าว
คืนนี้แล้วก็เช้านี้เตกสามหน่อย
อืม
หกเดย์ไฟจ้ะ
ตักหมดเลยเลย
อืมตักเอาแล้วลูกเลี้ยงเอาเถอะ
พอดีถ้วยหนึ่งเอาไหมกัน หายากเติบบ่แม่
เยอะยากอะไรมันอึดแล้ว
หาแหน่งเอา
มันบ้านมันซุ้มแต่ข่าวได้
แหน่งมัน
มีห้อยมีห้องแต่ยังได้อยู่นี่มันค่ะโมเมนต์ซุ้มอยู่นะดงเหรอ มันอยู่ในแคมหน้า มันเป่งมาแล้ว
เป็นชิ้น
เอออะ ตักจุดสวด เฮาเอาไปเลยไอ้เฟสเข่านั่นน่ะเฟสเอ้ยใหญ่วิสวรรค์มันปล่อยนะไอ้
ปิ้งชิ้นแห้งอีกแล้วทุกคน ชิ้นแห้งอีแม่เฮ็ดนะชิ้นแห้งหมู
มันเยอะข้าวต้มโคมและแกมาโทรห้าเอามาทุบอันนี้เด้อ แม่สิเอาไปตองมาห่อข้าวต้มเพื่อกิน ห่อข้าวต้มใส่เนยมาโทนะ
ที่เรามิดมาโท หอม หอมชิ้นแห้งหอมแห้ง
พี่จะมาดูยามันไหม
ปิ่นดูอยู่
เฮ้ยนั่นนะแม่จะเป็นมองเข้า อืมบ่มีสัญญาณบ่มีเน็ตบ่ เบิ้งมันบ่มีเน็ตจะว่า
อย่าไม่หายเดียวละ
ปิดแล้วแล้วแล้ว
อืม
บ่แม่นบอกมันปิดเน็ตนะนี่นะไอ้ บ่แม่น
โอ้ย ไปถ้วยประแดดเลย ร้อนมากเลย น้อย ไปกินข้าว
ได้แล้วตอนนี้นะแม่ได้หนังนี่ป้อนผู้นี้
อืม
จะแซ่บจะบ่แซ่บและแกงทำไมเป็นยังไงสิอ้าวอ้าว
เสร็จแล้ว
น้ำเงินน้ำกู
เอาทายละ
อืม มาเดินมาเดินกินข้าวนำกันทุกคน
แกงทำไม
ปิ้ง ปิ้งชิ้นแห้งแกงรู้ไหม
ที่แห้งกับที่แห้งเอ็ดเอาตาแดดตาลม
มันแซ่บ แซ่บก็คือแบบนี้
ตาแดดตาลม <laughs> พวกกันข้าวมะโม่
ทางเฮ็ดทางตัดนี่
บ่งไหมลูก
จำมาใช่พี่มันจะคือมันยังหลายอ่ะ จำไม่ใช่พี่
อืมแซ่บเนาะ สูงไหมฟัง
อืม
แต่แม่ก็เป็น แซ่บ
หนึ่งก่อน
เราจะกินมะขามนิดนึงเนี่ย
มันเฉยแล้วลูกน้ำบ้างเนาะ
เราพอจะกิน
มาบดัง
มะขามมัน
เอาไงตั้งกินมาโม่เลยกินข้าวก่อนลูก
ข้าวกล้องแล้ว
ข้าวก่อนเอากินมาหลายแล้ว ข้าวก่อนจะกินมาโม่นะ เข้าใจเบาๆนะ
อืม
ย้ายมุมนะ
หืม
ขานี่ก่อนนะ
ตึกว่ายาไปเกิดอะ
ความจะเกิดทำหน้าปะ
มาหลายดีแล้วเรามา มาก็สี่แล้วมาโอเค
แซ่บไหม แซ่บมั้ย
สีนี้เขาอ้อยเนาะ
ต้องมาเธอนั่งเล่า น่ะมาบก
อยู่ใกล้เปิดมั้ย
มาบกโอ้กินไม่ได้แล้วยังหอน
อืม
บ่เยอะได้บัดนี้เขา
ไหลไปกิน มันเยอะแล้วก็นอนลิ้นอยู่
อืม ครับ
ทำสีจ้ามมันหมดจานของ คือเขาคือก้อนจานใช่ไหม เขาปิดกายนี่
น้ำมันก็พอดี พอดีเสียพอดีชุดยุ่มแล้ว
มีมะยมนะ
มากระทันอะไรสาวแล้ว
กินข้าวแล้วก็สิต้มบัดนี้
แต่เฮ็ดเบิ่งบ่เบิ่งไม่เว้นพระเข้านี่นะ
มากระทันได้ละเอ้ย
ลูกตะกี้ หลานตะกี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่เว้นพระเข้าก่อน เว้นพระเข้าแม่จ้า
ไป ขี่เลยละ มาได้ทุกคนมานี่กินข้าวอิ่มแล้วก็กินส้มมะกะทันต่อเนาะ มะกะทันก็แซ่บแซ่บ ต่อยเอา ต่อยเอาอยู่บ้านท่าน เผ็ดเผ็ดจังน้อยได้ละ กินได้ปะ
ได้
กินกับหลานชาย มีแต่แบงโน่ กินเลย ใช่ปะ เอามาไปมามันมันจะสุกนะมันจะบ่ส้ม
เอ้ยผมมีประเดะเลยล่ะ
อืมเพิ่นจำบ่ได้
โอ้ย
จำเจียวผงแซ่บ
กินบ่
กินนั่นแหละโอ้ย คำเยอะเรา เราละกินเบ้าว่ะแซ่บปะลูก
เฮ็ด
เอา ไปก่อยไหม
เออ ลูกร้ายอยู่ ปอนอนะ ปอนอ
แมงโน่
อืมแซ่บ
แซ่บมากระทันกงนี้ น่าน้อยไปกิน
มันกระทั่งมาแต่เฮิรนแม่ยานั่นแหละล่ะ
อืม
มีกงโอ๊ย มีกงนึงอะอยู่อันอยู่ในเฮิร์นแล้วกะน้อยๆนั่นก็เป็ดกงนั้นนะ
อืม
กงนั้นอยู่บ้านเราขายเคิง
เออตรงกระทั่งใหญ่ๆเนาะ
อืม
นังกับเจอลูกนังกับเจอนังก็มันทิ้งแน่ แซ่บบ่ แซ่บ
มักกินส้ม
อืม กินมะขามก็กินไปนี้
อืม คันเรากินแล้วกินน้ำรสส้มอ่ะ
อืมเดี๋ยวนี้หวานได้หรอ
ว่านี่ก็เขาอีนางไปเอามาสองถุงมากระทันนะกินบ่มื้อแล้วก็แกว่งเท่ากันได้
อืม
เต็มเดินเนาะ เปิดเพลงก็เต้น
อืม
เอาแกว่งมากระทันเท่ากัน สามคนเขาเนาะ บางคนอาจสามขี่รถนั่นนะอีนางนะขี่ทางหน้านะบินขี่ขยะขยะไปรถนั้นไฟฟ้านั่นนะ
อืม แน่นั้นแหละ
รถบางล้านน่ะเอา เอาแบบบ่มีอ่าทางหลังนะ
อืม
จังบ่มีคนซ้อนจังงานเท่ ขี่ได้คนเดียว มีกระตุ้งน้ำพร้อมได้ล่ะ มีกระตุ้งน้ำพร้อมได้อยู่ทางหน้ารถฮะ มันเป็นรถที่แบบขี่ออกกำลังกาย
คุยไปว่า กันก่อนนะพอดีคุยเป็นนั่นแหละเจ๊จ้ำรถนะ
บัดนี้เรามาสู่โหมดเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเด้อทุกคน ตอนนี้เรากำลังขุดขุม ไว้เฮ็ดบ่อนปลูกยางเนาะทุกคน ขุดกว้างๆไว้แล้วก็บัดเรายามปลูกก็ถมขี้ขุยมันลงมาแล้วก็จั่งปลูก เฮ็ดตาม เขาแนะนำ เลิกเติบ อืมเขาเรียกว่า กว้างห้าสิบ เลิกสามสิบ
อย่าอาลง อาบน้ำแล้วก็มือ อาบน้ำแล้วก็มือแล้วจะสบาย มืออาบเลยมือจ้ะ กันบ่อาบก็มือก็ได้อาบน้ำอีก ตานอีก
นี่ขุมมัน
อาบแล้วก็มือ
ประมาณส่ำนี้
มันไม่ได้แข็งได้ดินนะ
ดินก็ดินอ่อนๆนี่เนาะดินผุพุย ดินดง อันนี้พอหากะแทะแล้ว แทะบ่อนขุดขุมมาปักหลักไว้ หาก็ได้สองแถว อีแม่ ไปเบิ่งอีแม่ กาได้จะคุ้มอีแม่นะมือนึงนะ
คุมเดียว
มือหนึ่ง
เออจังแล้วท่านคุณเราท่านได้เอ็ดจักเธอลองเบิ่ง โอรุดซิบเจอ
อีแม่น่ะได้
อืมกะกว่า
เฮาเซอ
เอ็ดจับเจอนะ
เฮาเซอได้คาบละสองคุ้ม เมื่อยละคุ้มเดียวนึงกะ น้อยได้ของอีแม่นะยังเสียวอ้ออีบ่
อืมนั่นแหละโซ่ลงข้าง นะหากระคูดนี่จะได้ไล่เลิกสับนี่แหละ
ดินดินมันอ่อนอยู่บ่ได้แม่นขี้ดินอันแห
ได้แบบนี้ ดินมัน
ดินแหจะขุดบ่ได้ดอก ดินดงดินผุพุยดินอ่อน
ดินมันหล่มๆอยู่นะนี่นะดินดงเลย ดินห้าไม้หลาย
บางบ่อนก็ถือบ่อนบ่อนนั้นโปะก็เป็นพงลงไป
อันนี้ลำห้าไม้ก็นี่
เฮกตาร์หนึ่งทุกคน ถ้าเบิ่งว่าสิได้จักต้น แต่บ่ฮอดพันดอก
เขาเอานะเคยได้นะหกร้อย
หกร้อยต้น
มอยอะไรแล้ว นี่แต่เท่าเฮ็ดไป
อ๋อเนาะโดน
อ๋อเนาะ
อ่อนกว่าฝุ่นเนาะ
ขุดก่อนแล้วสิว่าไหมถึง
อ่อนเนาะตุยตุย เฮ็ด
ด้วยแค่กับคุกไปหม้อแล้วเอาน้ำไปซื้อ
บอกแข่งนะมันบอกแข่งจนพ่อใส่น้ำจะแล้วท่านเอ็ดกับตัวจอมโพนท่านเอ็ดที่เธอ ท่านได้คูดเลยเนาะหักกับพ่อ ท่านได้ลองมันกับตัวจอมโพนมัน นั่นนี่
เดี๋ยวเจ้าของนี่มาได้ให้มา โอ้ซื้อซื้อ ที่เช้านี่ซื้อบ่ถึงหู หัวนี่ซื้อเนี่ยมันคุมนี้นะ รถเปิดกว้างมันแล้วนะ เขาก็เล่าไปห้อง อืมไปตะการ สวยงาม
มาเบิ่งทางนี้ก็ขี้ลายเด้ถุง
ยามีแสงไปเว้นแล้วเนาะ มันก็มืดแล้วตัวกลาง
เกิน อ้อเมื่อย ไอช่องคุม ทุกคนตอนนี้เราก็สิได้กลับมื้อบ้านแล้วเด้อ ขุดลองเบิ่งเนาะสองสามขุมเมยพิลึก บางทีก็สิจ้างตืมเนาะ มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะสิขุดให้มันแล้วไวๆหั้นนะ ผู้เจ้าเฮ็ดเอาแหน่แล้วก็จ้างตืมแหน่เนาะ ขุมหนึ่งสิบพันประมาณนี้แหละคันสิมีคนมาขุดได้ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย ขอบใจที่ติดตาม Nongmoon ตลอดมาเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบาย